กลับมาชมกันต่อนะครับมาถึงคู่ต่อไปครับคู่ที่สองของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทุ่งโฮงซิตี้นะครับเจอกับทางด้านของลีโอการท่อนะครับคู่นี้คู่ที่สองครับเมื่อสักครู่นี้คู่แรกผ่านไปนี่เป็นบ้านเพื่อนก็เอาชนะเกาะตะไคร่ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในการแข่งขันสาย A ครับคู่นี้ก็สาย A เหมือนกันนะครับ ทุ่งโฮงซิตี้กับลีโอการท่อนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อใครเพิ่งเปิดมาดูนะครับจะแข่งกันครึ่งละสิบนาทีสองครึ่งยี่สิบนาทีนะครับชนะได้สามแต้มแพ้ไม่มีคะแนนถ้าเสมอก็แบ่งกันไปครับทีมละหนึ่งคะแนนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า แข่งเขาเรียกว่าแข่งครบทุกนัดนี่จะมีการจับฉลากอย่างเดียวนะครับไม่มีนับประตูได้เสียนะครับไม่นับประตูได้เสียนะครับก็ เรียกว่าถ้างูกินหางนะครับจับฉลากอย่างเดียวเลยนะครับ ติดตามกันครับคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็วันนี้เราถ่ายทอดสดจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือว่าสองทุ่มนะครับวันนี้ก็ เรียกว่าดูกันยาวๆไปเลยจนถึงสองทุ่มนะครับ เดี๋ยวรายชื่อรอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับทุ่งโฮงซิตี้โซลิโอการท่อนี่โอ้เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นเสื้อรวมมิตรกันเลยนะครับ แต่ว่าก็ออกโทนแดงเข้มนะครับโทนแดงเข้มนี่ก็จะเป็นทีมลีโอการท่อนะครับทุ่งซิตี้ก็เสื้อสี เขียวน้ำเงินนะครับ เอาละครับไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ครับ ติดตามกันนะครับติดตามกันเลยครับคู่นี้ครับคู่ที่สองครับ อย่างที่บอกครับว่าวันนี้นี่เปลี่ยนบรรยากาศนะครับหลังจากที่เราดู บอลเด็กบอลเยาวชนกันมาเยอะครับวันนี้เป็นบอลผู้ใหญ่บ้างนะครับ ซึ่งนานๆทีครับBEWZONEก็จะถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามกันครับแต่รู้สึกว่า จะมีสัปดาห์หน้าอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับเราจะไปที่ช่อแฮกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็ติดตามกันด้วย นะครับ โอ้ยมาแถวนี้ โดนอัดไปรอบนึงนะดีที่ไม่โดนกล้องนะฮะ ไปทางไหนก็ได้ครับอย่ามาแถวผู้บรรยายครับหนีไม่ทันนะฮะ อ่ารายชื่อมาแล้วนะครับสำหรับทีม ทุ่งโฮงซิตี้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย มาแถวนี้ก็เสียวนะฮะ มาสนามนี้เสียวเลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นมุมสูงก็ตามนะครับแต่ว่าก็โอ้โหเสี่ยงจะบอลเข้ามาหาผู้บรรยายได้นะฮะไปทางอื่นนะอย่าไปแถวผู้บรรยายนะขอร้อง <laughs> นะครับ สำหรับทุ่งโฮ้งซิตี้นะครับมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับเบอร์สิบแปดไนท์ครับสามสิบพี่เชนนะครับเก้าสิบเก้ามอนเต้เบอร์ห้าเพียวเบอร์สองต่อเบอร์สิบเจ็ดฟิล์มครับอันนี้น่าสนใจนะครับ พี่ฟิล์มนะฮะเบอร์ห้าสิบสองเต้ครับเบอร์หกกล้องแดงเบอร์สิบห้านะครับ อ่าน่าจะโอ้โหอันนี้อันนี้ไม่ไม่ค่อยชัดนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเว้นไปก่อนนะเบอร์สิบห้านะครับแล้วก็แปดสิบแปดสายฟ้าครับเจ็ดสิบสี่แนทเบอร์สิบก็นี่ครับสมคิดนะฮะมาแล้วครับลงเองเลยครับเมื่อกี้ก็ไปบรรยายในสนามนะฮะวันนี้ก็มาลงแข่งเลยนะครับแล้วก็ เจ็ดสิบแปดนะครับ โอ้โหอันนี้บังคอตน่าจะบังคอตนะฮะสิบสามแปมนะครับสี่สิบสองอ่าน้องเพชรนะครับน่าจะน้องเพชรครับแล้วก็เบอร์สี่น้องพอดนะฮะ เอาบอลเอาบอลติดครับอ่า ติดหลังคาครับ เรียกว่า คือติดน้ำแล้วครับติดหลังคาด้วยนะฮะ โอ้โห บอลติดหลังคาเลยครับแต่อันนี้ยังเข้าใจได้นะติดหลังคานะฮะถ้าติดต้นไม้นี่ลำบากนิดนึง แวะมาให้กำลังใจผู้บรรยายขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ เอาไปต่อครับพี่ฟิล์มครับเบอร์สิบเจ็ด เอาไปต่อครับเอา โอ้ นักเตะบางคนก็เพิ่งมาถึงครับเอาไปต่อครับ เปิดไปชาร์จเข้าไปโอ้โห เฉียดครับเฉียด นี่ครับเราก็จะได้เห็นแบบว่า อีกรูปแบบหนึ่งนะครับของ ฟุตบอลนะครับ แน่นอนแล้วครับว่าเราก็แบบได้ดูอะไรที่หลากหลายมากขึ้นนะฮะหลังจากที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกครับส่วนใหญ่ที่BEWZONEเราก็จะเน้นแต่บอลเด็กเยาวชนเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่านานๆทีครับเราก็จะมีบอลผู้ใหญ่ให้ดูให้ดูกันบ้างนะฮะ อย่างเช่นเนี่ยไม่นานมานี้เนี่ยเราก็ไปมาแล้วนะครับฟุตซอลนี่ก็จะเป็นลูกเม่นครับนะครับก็จะเป็นในแบบฟุตซอลประชาชนทั่วไปนะครับแต่วันนี้นะครับมาเป็นฟุตบอลกันบ้างนะครับ ติดตามกันได้นะครับแล้วก็ฟุตบอลนี่อย่างที่บอกครับสองสัปดาห์ติดเลยนะครับน่าจะเป็นฟุตบอลประชาชนทั่วไปนี่แหละครับ อีกสัปดาห์หนึ่งเราก็จะไปกันที่ช่อแฮที่คุ้นเคยกันอีกครั้งนะครับในสัปดาห์หน้าครับ แต่ดูที่ลองฟอร์กันก่อนครับสัปดาห์นี้ครับ แล้วก็แจ้งโปรแกรมล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับบรรดามิตรรับบอลเด็กนะครับมิตรรับบอลเด็กก็เดือนตุลาคมนะครับวันที่หนึ่งตุลาคมเราจะไปกันที่โรงเรียนอนุบาลจรุนรองรัตนาคารนะครับไปอำเภอรองอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ไปไผ่ล้อมนี่โอ้โห แบบว่าประทับใจกันมากเลยนะฮะ ก็เลยทำให้แบบว่ามีอีกรายการหนึ่งนะฮะก็เรียกว่า ติดต่อเลยนะครับบอกว่า ไปถ่ายทอดสดด้วยนะที่อนุบาลจรุนรองครับโอ้ต้องขอบคุณมากเลยครับที่ติดต่องานเข้ามานะครับก็ถ้าติดต่องานถ่ายทอดสดก็ติดต่อมาได้ทาง BEWZONE ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่เรียกว่า เรตติ้งกำลังมาเลยครับตอนนี้ครับ อาชมกันต่อครับ เราพร้อมเต็มที่นะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับช่วงปลายปีนี้นะครับเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับโปรเจกต์กีฬาสีครับ BEWZONE Channel School Sport Day นะครับซึ่งซีซั่นนี้จะครบหนึ่งทศวรรษนะครับก็คือครบรอบสิบ สิบปีนะครับเป็นซีซั่นสิบนะครับติดตามกันได้นะครับ BEWZONE Channel School Sport Day ซีซั่นสิบนะครับ ลุยกันต่อครับ เอาละครับไปต่อครับ เอาเยงไม่เยงจริงอันนี้หน้าต่างครับยังศูนย์ศูนย์เท่าเดิม ผ่านไปห้านาทีครับ เอาเอาใจเย็นครับเปลี่ยนตัวใจเย็นๆนะอ่านะครับ เปลี่ยนโกครับเปลี่ยนโก เอาท่านสมคิดครับ นี่ครับส่งบอลครับไปให้กับ ก๊อกแดนครับน้องก๊อกแดนนะครับ มาที่ น้องต่อครับพี่ต่อครับอ่าพี่ต่อ ลุยต่อครับไปแล้วจับบอลจีไปอีกแม่เคลียร์ทิ้ง เคลียร์ทิ้งออกข้างไปนะครับจังหวะนี้ ไปต่อครับ อ้าวทุ่มผิด ทุ่มบอลมาครับเลยต่อครับ เอาละครับเหลือสี่นาทีครับเอาเอาอย่ามาแถวนี้นะเสียวครับอย่ามาแถวนี้ครับไปทางอื่นครับอ่าไปทางอื่นครับอย่ามาแถวนี้ครับ โอ้แล้วบอลประชาชนนี่คือใส่กันหนักๆด้วยนะเสียวครับ ไปต่อครับลีโอการท่อโอ้โหลอดขาครับแต่ว่ารับบอลไม่ได้ครับ ยังศูนย์ศูนย์เท่าเดิมนะครับตอนนี้ครับ นี่เป็นคู่ที่สองของรายการนะครับวันนี้นี่แข่งสามสิบคู่นะฮะโอ้โหเรียกว่า อาจจะรอดถึงค่ำถึงดึกได้นะครับแต่ว่าวันนี้บิวโซเราถ่ายทอดสดถึงสองทุ่มนะครับก็อาจจะไม่ครบทุกคู่นะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาละครับไปต่อครับ อย่างเสียวไม่หายเหรอเมื่อกี้บอลมาทางผู้บรรยายแล้วหนึ่งลูกนะครับ เอาลุยต่อครับ อ่าฟาวนะครับ ได้ฟรีคิกขึ้นมาครับลีโอการท่อนะครับ ลีโอการท่อนี่ก็จะแบบว่า ไม่ได้บอกว่าเสื้อลายเดียวนะครับ เขาเรียกว่า วาไรตี้นิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็จะโทนสีเดียวกันนะครับก็คือออกโทนสีแดงนะครับ อ่ะไปต่อครับฟรีคิกครับฟรีคิกขึ้นมาติดกำแพงครับ แล้วก็ออกข้างไปทีนึง ตอนนี้ก็คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะที่ร่องฟองนะครับวันนี้ครับ เราอยู่กันสองวันเลยนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ ออกข้างครับ อ่ะทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมาโมงเข้าไปลุยต่อครับ เอาหวดใหม่ตรงกรอบเลยครับ ไปต่อครับท่านสมคิดครับเปิดไปโอ้โหเกือบครับเกือบได้ชาร์จแล้วครับ แต่ว่าลึกปะลึกเกินไปนิดนึง ลุยต่อครับไปแล้วครับเย้งเฉียดครับออกหลัง ว่ากันต่อครับ มาที่เบอร์ห้าครับเพียวครับน้องเพียว ไปแล้ว บางทีก็ถ้าจำได้อ่าอันนี้ไปกระแทกนะครับฟาวครับ ก็ ถ้าเกิดว่าพอจะจำได้ก็จะเรียกน้องได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะจำไม่ได้ก็จะเรียกพี่ไว้ก่อนนะครับ ไปกันต่อครับนี่เป็นการแข่งขันในสาย A นะครับ ซึ่งใน รอบรอบเช้ารอบบ่ายนี่จะเป็นสาย A ถึงสาย D นะครับส่วนรอบหลังนี่ตั้งแต่รอบเย็นนี่จะเป็นตั้งแต่สาย E ไปถึงสาย H นะครับ มีด้วยกันแปดสายนะครับ ไปต่อครับต่อบอลไปเรื่อยๆครับ ท่านสมคิดครับ ลุยต่อ เอามันติดน้ำครับโอ้บอลก็เลยหยุดครับเพราะมันติดน้ำหมดเวลาครึ่งแรกเป็นอันว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับระหว่างทุ่งโฮ้งซิตี้กับลีโอการท่อครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับอ่าติดตามชมกันต่อนะครับในครึ่งหลังนะครับขอบคุณทางด้านของนครมีดตัดอ้อยครับรับขึ้นรูปทรงมีดตัดอ้อยทุกชนิดโทรศูนย์ แปด สี่ สี่ แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สองและศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า หก ห้า เก้า แปด สามร้านเดอะคัลเลอร์แปดเก้าผลิตและจำหน่ายป้ายทุกชนิดโทรศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่งเก ก้า ห้าสองสองหก และบุญห้าสิบมีดมงแพร่จำหน่ายมีดพระอุปกรณ์การเกษตรแปรรูปจากเหล็กทุกชนิดโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า และ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง ครับเอาละครับตามกันต่อนะครับในครึ่งหลังกับฟังนะครับทุ่งโฮ้งซิตี้บุกจากขวาไปซ้ายนะครับในเสื้อสีน้ำเงินเขียวส่วนทางฝั่งของ ลีโอการท่อนะครับ จะอยู่ในโทนเสื้อสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับ เสื้อลายอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะโทนสีเดียวกันครับก็คือสีแดงนะครับ ตอนนี้เก้าโมงเช้าแล้วนะครับ ตามกันต่อครับคุณผู้ชมครับอีกสิบนาทีครับ เตะไปไหนแล้วครับโอ้โหไปนู่นเลยครับ ไปนู่นนี่ไปไปทุ่งโฮงได้เลยนะเพราะว่าลอกฟองไปทางนู้นนี่เป็นทุ่งโฮงนะครับถ้าไปอีกทางหนึ่งนี่ไปบ้านถิ่นนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่า เราดูในแบบบอลผู้ใหญ่กันบ้างนะฮะ เพราะว่าในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสอบนะครับของน้องๆนะฮะในแต่ละโรงเรียนนะครับก็ช่วงสอบปลายภาคพอดีเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเปิดเทอมสองมาปุ๊บนี่เป็นกีฬาสีเลยนะย้ำอีกทีนึงนะครับ BEWZONE Channel School Sport Day Season สิบของเรานี่ก็ยังคงแบบว่ามี เรียกว่าให้ได้ติดตามกันอีกนะครับสำหรับโปรเจกต์ของเรานะครับติดตามกันได้นะครับ ก็โดนใบเหลืองไปนะครับโดนใบเหลืองไปครับ เอาน่าจะไม่ได้ใส่สนับแข้งนะครับโอ้ไม่ได้นะครับสนับแข้งต้องใส่นะครับทุกคนครับต้องใส่สนับแข้งด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์ป้องกันนะครับป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใส่ไม่ได้นะครับต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับ คือเราจะเห็นตั้งแต่บอลเด็กนี่คือแน่นอนก็ต้องเตือนกันแล้วครับเรื่องของสนับแข้งนี่สำคัญมากนะครับ นั่นแหละครับไม่ใส่สนับแข้งก็โดนใบเหลืองไปเลยนะฮะต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ย้ำอีกทีครับว่าต้องใส่นะครับไม่ใส่ไม่ได้นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ ทุ่มผิด อ่ะไปต่อครับ ลุยต่อครับ เอาเตะไปออกนะครับ เอา ลีโอตอนนี้ครับ นี่แหละครับอย่างที่บอกครับ อุปกรณ์ต้องใส่ให้ครบนะฮะ ไม่ใส่ไม่ได้ครับอย่างเช่นสนับแข้งดีก็ เราจะเห็นนี่ส่วนใหญ่ก็จะลืมกันนะฮะต้องใส่ให้เรียบร้อยครับ มีถามว่าสนามตรงไหนนะครับอ่า อ้าว ช้าไปนะครับแหมเหมือนประหนึ่งว่าไปแบบประหนึ่งว่าถ่วงเวลานี่แหละครับไม่ได้นะฮะ โดนใบเหลืองไปครับโอ้โหต่อบอกว่าคู่นี้ใบเหลืองว่อนเลยนะ น่าจะสี่ใบแล้วครับในแมตช์นี้ครับ ถ้าเกิดว่ามาถ้ายกตัวอย่างนะครับมาจากทุ่งโฮงนะครับถ้ามาทางทุ่งโฮงนี่คือออกจากทุ่งโฮงนะครับก็จะมาเจอสี่แยกไฟแดงนี่ก็ตรงมาครับตรงมานิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับ ก็จะเห็นป้ายร้านผัดไทยนะฮะถ้าเห็นป้ายร้านผัดไทยนะครับแล้วก็เห็นป้ายที่บอกบอกทางว่าไปนั่นกี่กิโลอะไรอย่างนี้ที่เป็นป้ายขาวๆนะก็ให้เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บนี่ เดินทางมาอีกนิดหน่อยนะครับก็จะเจอกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลร่องฟองนะครับสนามที่อยู่ติดกันเลยนะครับสนามอยู่ติดกันเลยนะครับ คือเอาจริงๆนะครับ ตอนแรกๆนี่ก็งงครับว่าสนามอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าพอเปิดแมปปุ๊บนี่รู้เลยครับ ไปแล้วครับยิงโอ้โหเซฟไว้ได้ครับเต็มมุมครับ คู่ต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันในสาย B นะครับสาย B ก็จะเป็นการพบกันนะครับระหว่าง ประภัสสรนะครับประภัสสรเจอกับ น้องเหนือ X น้องกันการค้านะครับในคู่ต่อไปสาย B นะครับ ไปต่อติดครับ ลุยต่อครับนี่ครับเตะไปครับจังหวะนี้อ้าวเคลียร์ไปก่อนครับเป็นทุ่มบอลครับของทุ่งโฮงซิตี้ครับ ทุ่มบอลมาครับ เอ้าหลับบอลครับ ไปต่อครับเตะขึ้นมาครับ เหลือห้านาทีครับตอนนี้ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับยังศูนย์ศูนย์เท่าเดิมพี่ฟิล์มครับ พี่ฟิล์มไปแล้วไปตบจะได้ไหมครับยังไม่ได้เคลียร์ออกหลังครับเป็นเตะมุมครับ ออกหลัง ย้ำอีกทีว่าวันนี้เป็นครั้งแรกครับที่เรามาเยือนร่องฟองนะ เรายังไม่เคยมาสักครั้งเลยครับที่เป็นครั้งแรกนะครับ นี่ครับเปิดไปครับจังหวะนี้ โมงเข้าไปเอาลุยต่อครับก็ นี่ครับ เอาเตะไปครับไปต่อครับ นี่ครับไปแล้วครับพี่ฟิล์มยิงไปติดครับ เอาละครับ ไปต่อครับเอาตอนนี้ ต้องลุ้นกันแล้วครับว่าทีมไหนจะนับหนึ่งครับ ถ้าเสมอในเวลานี้ก็แบ่งแต้มนะครับ ยิงไปออกหลังครับก็จะแบ่งแต้มนะครับและถ้าเกิดงูกินหางนี่จับฉลากอย่างเดียวนะครับรายการนี้จับฉลากอย่างเดียวครับไม่นับประตูได้เสียนะครับ เลียวการท่อครับ ไปต่อแล้วจิ๊บโอ้โห ข้ามคานครับ เรียกว่าได้จอจอแล้วครับแต่ว่าโอ้ยิงหนักไปหน่อยครับข้ามคานไปนิดเดียวครับ ออก เอาไปต่อเอาทุ่มบอลมาเอาพี่ฟิล์มครับ จ่ายมาเปิดไปผ่านไปครับออกหลังนะครับ ตามกันต่อครับคุณผู้ชมครับ วันนี้บรรยายชิวๆกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นแบบบอล บอลประชาชนนะฮะ ปกตินี่BEWZONEเราส่วนใหญ่จะเป็นบอลเด็กนะฮะแต่วันนี้ครับมาดูรุ่นรุ่นพี่กันบ้างนะครับ นานๆทีครับ เอาออกข้างครับ แล้วก็ฟาวนะครับฟาวด้วยนะจังหวะนี้ครับ ก็ได้ฟรีคิกขึ้นมานะครับสำหรับลีโอการท่อครับ เอาละครับ จะได้เตะฟรีคิกขึ้นมานะครับ เอาละครับมีโอกาสครับสำหรับลีโอการท่อครับ อาส่งให้เพื่อนแล้วก็เปิดไปเคลียร์ออกมาได้ครับทุ่งโฮงซิตี้ เอาล้มกันไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไปต่อครับ เตะไป อันนี้หน้าต่างครับ ก็ได้เตะมุมครับ เล่นสั้นๆครับ อ้าวจะสวนกลับครับแต่นี่อุปสรรคเป็นน้ำนะครับโอ้ก็เลยบอลหยุดครับ เอาไปต่อครับ เรียกว่ามีอุปสรรคมาขวางกั้นนะฮะ ต้องแก้ไขเฉพาะหน้าครับพี่ฟีนยิงโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวครับได้เตะมุมครับ โอ้ยังเซฟไม่ได้นะครับเลียวกันท่อครับ เอาเล่นไวเลยครับเล่นไวเลยครับไปต่อพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มเยกไปชนเสาครับวันนี้วันเสาร์ครับก็เลยชนเสาเลยเตะมุมต่อครับ ย้ำอีกทีว่าคู่ต่อไปเป็นประภัสสรนะครับเจอกับน้องกันการค้านะครับ โมงเข้าไปครับท่านสมคิดครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ เอาละครับอย่าช้านะครับเดี๋ยวโดนใบเหลืองนะครับ ไปต่อยิงไม่ไกลเคียงครับหมดเวลา ก็แปลว่าทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไปศูนย์ศูนย์ครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ